สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมี่ Story อีกครั้งนะคะ วันนี้เอมี่จะพามาทำไข่ตุ๋น 계란찜ค่ะ ไข่ตุ๋นเกาหลีนั่นเอง เริ่มเลยจ้า ตอกไข่นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามต้องการเลยจ้า ส่วนประกอบสำคัญก็มีแค่ไข่ค่ะ และก็หม้อตุ๊กเปกีจ้า หม้อหาซื้อได้ตามไดโซะทั่วไปนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดที่เราต้องการนะคะ ไซส์เล็กๆน่ารักนะคะ ซื้อมา สองพัน วอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะนำหม้อตั้งไฟค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ สามส่วนสี่ของหม้อค่ะนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วช่วงนี้ให้ลดไฟกลางนะคะ เดี๋ยวไข่จะไหม้จ้ะ ให้ลดไฟกลางแล้วก็คนอย่าให้ไหม้จ้ะ คนนะจ๊ะ อย่าลืมคนนะคะ มันจะไหม้ก้นหม้อจ้า ความสุกของไข่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนก็ชอบให้สุกมากนะคะ บางคนก็สุกพอเป็นเนื้อครีมนะคะ แป๊บเดียวค่ะได้กินค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ มันเริ่มฟูขึ้นมาแล้วจ้า ไข่สามใบเต็มหม้อพอดีนะคะ ถ้าใครอยากจะให้มันพูนๆนูนๆหน่อยเป็นสี่ใบนะ บางทีมันฟูขึ้นมาล้นนะคะ สี่ใบนะ เอมี่ก็เลยใช้สามใบค่ะ กำลังกินพอดีอิ่มกำลังดีจ้า พอได้ความร้อนเต็มที่แล้วมันหม้อนะคะ มันก็จะเดือดปุบๆๆแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ นาทีนี้นี้ระวังไหม้นะ ถึงตอนนี้ระวังไหม้นะคะ ปิดแก๊สยกลงเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่ 계란찜ของเรา หน้าตาน่ารับประทานนะคะ อร่อยมากๆจ้า เมนูนี้ทำกินง่ายๆ ทำกินได้ทุกวันเลย ใครดูคลิปแล้วอยากทำตามรีบไปไดโซะซื้อหม้อมาเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง เอมี่ Story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันยอง